พี่น้องจ๋าไม่กิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจ้าพี่น้อง
ไม่อยากพี่น้องจ๋าไม่กินปลาหมึกด้วยจ้า
อันนี้เนาะอีหลากินปลาหมึกมันบ่มื้อนี้นี่
เมนจ้า
นี่ครับพี่น้องเอ้ยอุ้ยเอื้อนว่าทะเลเดือดนะครับมื้อนี้
ไอตัวที่มันลงหันเอามาไป
ทะเลเดือดครับ
นี่ได้ด้วยจ้า
สวัสดีค่ะนี่หลานกินยังเลยปลาหมึก
ใช่ไอ้มือเกร
กินยัง
เอากินขึ้นมาหนู
เอาปากคือบ่เห็นเนาะ
เอาอะไร เดี๋ยวเอานี้เหรอ นี่เหรอ
ใช่
โอ้เอาลุงก็เอาไปไกลเนาะคนก็จะกินด้วย
ตักให้หน่อยเดียวใช่ไหมนะ
บอกมันจำเอา
มันเผ็ด
เออเขาจำเพราะเป็นวิธีสื่อแม่ลุง
อืม
จำได้หนึ่งเอง
เออ
อืม
เมื่อยเหรอล่ะน้ำลูกกับหลานกูนี่
จบวัด
นี่นี่นี่
อ้าวนึกว่าแกะให้หลาน
เอาลืมทำแรกก็ลืมเลย
อืม
ป้าแกะให้ก็ได้ลูก ลุงไม่ได้เรื่องเลย เอิญจะหยาติว่าเอิญปูน้ำเจ็บเอิญอีปู
ปูนาจ๋ามากินด้วยจ้าแซ่บๆด้วยจ้าปูนาจ๋า
<laughs> พ่อแม่พี่น้องน้ำเลยมา
เดี๋ยวหาตังค์ก่อน
ไม่พักเนาะ
ผักชีได้ไปล่างเอาเอาไหมเอามาใส่นี่
มันดำเพราะว่าปลาหมึกเนาะดำน้ำปลาหมึก
บ่ได้ปาดเอานั่นมันออกแต่น้ำชูให้เขาหน่อย
ดำทั้งกอเลย
อีกมันก็บ่ต้องออกเนาะมันก็ต้องหนึ่งสิละ <coughs> เพราะมันกินได้
โอ้
มัน
<laughs> เช็ดเสียง
ดำมากเลย
มันคนละหม่อง
อืม
อื้อหือ
ว้ายว้าย
อืม มันห่อนอยู่เหรอ
ลุงกับหลานได้เดินไปดูปลาแซลมอนไหมเนี่ย
มันไม่ห่อนอยู่ดูแล้ว มันแพง
ซื้อในบิ๊กซีเนาะ
สามร้อยแพ็คหนึ่งมันหมดลดราคา
อ่ะรู้แล้ว นี่
สุกแล้วปะ
อืม
พี่น้องจ๋ามาเด้อจ้าผู้ใดอยากกินก็ไปซื้อเอาเด้อจ้าแซ่บอยู่เด้อจ้า เนี่ย
มา ป้าอันนี้ไว้หลายสิเอิญเพิ่นมากินน้ำมันเอิญเพิ่นไปซื้อเอาติ <laughs> อีหลานย่านบ่อิ่มแต่ลูก ฮะ
โมเมน
ย่านเพิ่นมากินน้ำย่านบ่อิ่มบ่
โมเมนโอ้
อย่าไปจับมันร้อน
มันร้อนมันร้อนมันร้อน ลุงต้องปาดก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้องปาดกินอย่างนี้ไปก่อน
หนูกินนะ หนูกินหนูกินตัวที่มันปาดไปนะ
ไม่ได้จะกินแบบนี้ ชอบกินแบบนี้
ก็ได้แล้วแต่
มันหมูจำแล้ว
เมื่อคืนลุงหลานตีป่า
เดี๋ยวให้เห็นจีโร่เห็นนะ จีโร่สัญลักษณ์นะ
มาจ้ามาจ้า
อืมเท่ๆแล้วผู้สวย
เนี่ยพี่น้องปลาหมึกเป็นยังโมโหเนี่ยนะไอ้เขาเรียกปลาหมึกยังมา อืม
อืม บอกลองดู
โอ้ ปากดำมาแล้วพี่น้อง มันเป็นยังเนี่ยค่อยหาหนัก
กินไม่ได้เหมือนเพื่อนก็กินไข่พะโล้สิคะ
กินปลาหมึก
กินเนาะ
กินกุ้งไม่ได้ก็กินปลาหมึก
กินไปตัวหนึ่งว่า
ไม่กินปลาหมึกปลาหมึก ไม่ได้ก็แกะให้หลานไป
โรงงานบอกว่าจะแกะให้ โรงงานบอกว่าลินแกะให้ละ
เออจะแกะเฉยๆให้เขาสิ
อืมกินไปก่อน
แม่อยากได้ปิ้งไง
อ๋อหนูลอง
โอ้โห เอ๊ะ เดี๋ยวพี่น้องอื้อหือ
จะเข้าปากได้ไหม เกินไป
เอาร้อนเรื่อง
มันเหนียวเนาะ
ปากให้เขาหน่อยเถอะ
ให้ปาดให้ไหม
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ปาดวงกลมไม่ปาดแต่หางมันปาด
เออลองกินดูลองกิน
แต่มันปาด
ลองกินดูมันมันเหนียว
ปาดตรงนี้
ลองกินดูก่อน
โอ้
มันร้อนเนาะ
<laughs> มันน้ำมันกระเด็นเลย
<laughs> เดินตาเลยนะ
นี่เหรอ ตรงนั้น
เออ
มัน ปลาหมึกนี่เหนียวมากเลย
เหนียวไปเลย
ให้ลุงไปปาดให้ก่อนไหม
ปาดให้
เพราะว่ามันเหนียวหนูลองกินดูก่อน กินได้หรือเปล่าไม่รู้แหละ
เอา เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำล้างออก
เอาออกดู
ล้างออกทำไมจะล้างไม่ออกล้างออก
อันนี้ไม่ค่อยเหนียว ปลาหมึกอันนี้โคตรเหนียวเลย
มัน มันจะมันกระลงไปฝั่งนู้นเลยเยอะกันมันกันเลยมัน งอ เขาเรียกเป็นสีเหลือง
เออ
เขาเรียกเป็นสีเหลืองบ่
อืม
เอาไปแม่ เอาไป ปากสีเหลืองบ่ อืม
อืมไป ยิบ
ไม่เอา
อุ้ย
เออ
ทางคุณกำลังหนึ่งเขาห้องกำลังกินเขา แม่อาอยู่ไหน
ใช่ ทำกับข้าวเสร็จดียัง เอากับข้าวเสร็จหรือยัง ทำกับข้าวเสร็จหรือยัง
ถามปู่หน่อยถามปู่หน่อย ชวนปู่กินข้าวหน่อย
กูกินโอ้ยจะกินข้าวด้วยจ้ะ
ถามปู่ดิปู่กินข้าวกันไหม
อุ้ยปูไปตึงแห่มาเหรอ
โอ้
อู้ปลาขาวโอ้โห
อืม
ปลาดุกปลาข้อ
สู้อีฟไม่ได้นี่อีฟได้ของทะเล
รีบได้น้ำจิ้มเลยนะ
อีฟ ไอ้ปู่ฟันปู่ไปไหนหมดถามปู่ด้วยนะ
เยี่ยมป้อนหน่อยวะ
ไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ไม่ ปู่อย่างมานี่ก็เดี๋ยวไปรับ
ไม่ ปู่อยากมานี่เดี๋ยวก็ไปรับ ถามปู่ปู่จะมาแถวกรุงเทพไหม พี่อาร์ตไปไหนอะ
ให้อีฟเดียก่อนค่อยเอาอีฟมาไว้บ้านนะค่อยเอาลงไป
เออ
น้ำจิ้ม
คุณ ต้องกินยังหมาดคอ
กินเยอะนะเผ็ดนะ
ไม่กินอะไร กินไหนกินไหนกินหมด ปู่ไปทำงานที่ไหนโอ้โหที่ปู่อยู่น่าอยู่จังเลย
โอ้เป็นบ้านหลังใหญ่เลย
ปู่ไม่ได้มาแถวกรุงเทพแล้วเหรอ
จ้าง ดูคนขโมย
เออ
ว้ายไปขโมยบอกข้าวเพิ่นจิว่า
อัพ อัพ
ว้าย
<laughs>
ผู้ใดอ้าเป็นรักบอกข้าวเพิ่น
เบลบอกพ่อผู้ใด
มันแบบ
มาบ้าน ไม่ดี
ไม่เงี้ยหรอก
หน่อยหน่อยแต่ว่าอาดบอกข้าวยังเนี่ย
ข้าวน้ำหอมก็เจ้า เอามาผ้าดีกับโยนต่อของ
จอยบนบอก
อยู่ใส่ยุ่นน้องคายว่าเมนติ
อยู่หนองคาย
อยู่น้องคาย
คนที่ไหน
โอ้พี่ใส่อีกแล้ว
หืมไม่มีไม่มีลูกบอลมันเป็นไม่มีลูกบอลเป็นเลยเลยข้างในมันก็เอาบังคับมาเป็นแทน
เออเขาก็เต็มปากเลยหรอ
ฟังโมโหเรียงเลย จักว่ายัง
ยินจะมาไม่มีไม่มีลูกบอลเอามะพร้าวอย่างคนมา
พี่ทิ้งโบอ่ะ พี่ทิ้งโบ
คิดถึงปู
ใช่
คิดถึงปูพอนะบัดนี้
เออเดี๋ยวก็โดนที
อยากกลับไปหาหมู
ว้าอยากกลับไปโหลด
โอ้
มันอยากมาอยากมาหลายมันอยากกลับก็อยากกลับ
ปู่ก็จะลงไปแล้วนี่กับญาติ
เออเดี๋ยวปู่ก็จะมา เดี๋ยวปู่ก็มากับพี่อาร์ต
ก็ลงไป
ก็ลองอยากกลับอีกแล้วก็ไม่ไปรับมาอีกเลยทีเนี้ย
ได้
นะ ปู่จะมาตอนไหนถามปู่สิ อีกนานไหมปู่จะมาถามสิ
สงกรานต์เดี๋ยวปู่ก็ไปแล้วนี่
โอเค
ไม่มีมานานจริง เฮ้ยเด่น อืม อืม เอามือนี่เหมือนกระโปรง
แล้วมีเงี้ยวเดี๋ยวไปเส
เอาบ๊ายบายปู่
ไม่ไม่ว่ะ
เอาบ๊ายบายสิเดี๋ยวค่อยโทรหาปู่ใหม่ไง
โอ้ย
ปู่ผ่ามะพร้าวให้พี่อาร์ตกินก่อน
บูบูผางเท้าเราเหรอ
แล้วมาดูก็ดูเอา
ว้าว
ก่อนนะ
จบจบคลิปจบคลิป จบคลิปก่อน
บ๊ายบาย